สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมาแนะนำวิธีการซื้อขายบนแอป Bitazza สำหรับมือใหม่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาในเรื่องของการเทรดนะคะว่าเราจะมีวิธีการซื้อขายเหรียญในตัว Exchange Bitazza ได้ยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปดูในส่วนของวิธีการซื้อขายสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีของ Bitazza ตอนนี้นะคะ ก็สามารถทำการเปิดบัญชีได้เลยนะคะ Puk Pik ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ เมื่อเพื่อนทำการกดลิงก์นะคะ แล้วก็ทำการสมัครยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อนๆจะได้รับนะคะในส่วนของตัวเหรียญ Bitazza จำนวนสิบ Bitazza ฟรีนะคะ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นที่น่าสนใจของ Bitazza ตอนนี้นะคะ ก็คือเร็วๆนี้นะคะจะมีในส่วนของแพลตฟอร์ม Staking Bitazza นะคะ ซึ่งให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทำการเปิดบัญชีได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะในส่วนของอหน้าการใช้งานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Dashboard Market BTZ แล้วก็เทรดแล้วก็ในส่วนของ Wallet นะคะ ในเรื่องของวิธีการเทรดนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องมาที่ Wallet ของเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็มันจะมีแบ่งเป็นสามกระเป๋านะคะ ก็คือเป็นกระเป๋า Fiat ก็คือกระเป๋าเงินเป็นสกุลเงินไทยบาทเรานะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระเป๋าคริปโตรวมถึงในส่วนของ portfolio ของเรานะคะ แสดงอัตราส่วนนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีอัตราส่วนเงินทุนนะคะ เป็นเท่าไหร่คริปโตเท่าไหร่ หรือว่าในส่วนของเหรียญ Bitazza เป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ เรากลับมาที่กระเป๋า fiat ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มด้านล่างนะคะ ตรงคำว่า deposit นะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรง deposit ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของวิธีการนะคะ เพื่อนๆก็แค่กรอกจำนวนเงินนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กดทำตามขั้นตอนก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะคะ ในเรื่องของวิธีการฝากเงินนะคะ ตอนฝากเงินนะคะ สามารถเราทำการฝากแล้วก็เข้าบัญชีทันทีเลยนะคะ ในส่วนของ Bitazza ในเรื่องของวิธีการฝากนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มารีวิวในเรื่องของวิธีการฝากนะคะ เราจะมารีวิวในเรื่องของวิธีการเทรดซื้อขาย ก็คือนำเงินไทยไปแลกเป็นเหรียญต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนของหน้า Bitazza เองนะคะ ก็มีหลากหลายเหรียญนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงิน Bitcoin ที่เป็นตัวหลักนะคะเหรียญ Uniswap นะคะ รวมถึงเหรียญชิบะหรือว่า Dogecoin ตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำการซื้อขายได้ใน ในกระดานของ Bitazza นะคะ สมมติว่าวันนี้เนี่ย Puk Pik จะมารีวิวในส่วนของอวิธีการ ซื้อเหรียญเค้กก็แล้วกันนะคะ Puk Pik ก็มาที่เหรียญเค้กนะคะ ซึ่งปัจจุบันราคานะคะอยู่ที่ สี่ ร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ในส่วนของตัว Order Book ตรงนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของเหรียญที่เขาทำการซื้อขายในปัจจุบันนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะทำการกด sell หรือว่ากด buy นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Order นะคะ อันนี้เรายังไม่มีการทำการซื้อขายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Info ก็เป็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าราคาซื้อขายสูงสุดต่ำสุดของวันนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปเนาะ แล้วก็วิธีการซื้อขายก็คือยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมาทำการเทรดได้นะคะ โดยเลือกในส่วนของตัวปุ่ม buy ตรงนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ใส่จำนวนเงินของเรานะคะลงไปเนาะ ก็คือสมมุติว่าถ้า Puk Pik ตอนนี้มีเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ Puk Pik จะได้เจ็ดเค้กนะคะ สมมุติว่า Puk Pik อยากจะทำการซื้อสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ Puk Pik ก็จะได้สามเค้กเนาะ อ่า Puk Pik ซื้อประมาณเหรียญ หนึ่งพัน ดีกว่า วันนี้จะได้แบบรีวิวให้ดูหลายๆเหรียญนะคะ ก็คือ Puk Pik จะใช้เงิน หนึ่งพัน นะคะ ซื้อเค้กได้อ่า สองจุดสองเจ็ดหนึ่ง นะคะ เมื่อ Puk Pik โอเคนะคะ Puk Pik ก็กด buy แล้วก็ทำการกด confirm นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหกเจ็ด เค้กนะ แล้วก็ทำการกด confirm นะคะอ่า เท่านี้เพื่อนๆก็ได้ยินเสียงตริ้งนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คืออ่าจากในหน้านี้นะคะ เราก็จะสังเกตว่าเงินของเราเนี่ยลดลงไปแล้วนะคะ จาก สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย เราจะเหลืออยู่ที่อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามาที่ wallet นะคะ แล้วก็มาที่กระเป๋าคริปโตเนี่ยอ่าเรากดให้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้เค้กอยู่ในกระเป๋าเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือ สองจุดสองหก เค้กนะคะ อ่า ถ้าว่าเราอยากจะทำการซื้อเหรียญเพิ่มเติมอีก สมมุติว่า Puk Pik อยากจะทำการซื้อเหรียญ อ่า ชิบะบ้าง ชิบะ ตอนนี้กระแสมาแรงนะคะ อ่า Puk Pik ก็จะทำการกดไปที่เหรียญชิบะนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ buy เลยนะคะ อันนี้ก็คือราคาตลาดนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการซื้อเลย สมมติว่า Puk Pik อยากจะซื้อ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ชิบะนะคะ Puk Pik ก็กด buy นะคะ แล้วก็กด confirm อ่า ก็จะได้ยินเสียงติ๊กนะคะ กลับมาที่ wallet นะคะ เราก็จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเหรียญชิบะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หรือนะคะ Puk Pik อยากจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปทำการซื้อ Bitcoin นะคะ Puk Pik ก็มาที่หน้ากระดานของ Bitcoin นะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง buy นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเลยอ่ะตอนนี้อ่ะเป็นทั้งหมดเลยดีกว่า ถ้าเราไม่อยากใส่กรอกจำนวนเงินนะคะ เราสามารถเลือกอ่าตรงนี้ได้เนาะ ที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆตรงนี้ได้นะคะ Puk Pik อยากจะซื้อทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ Puk Pik ก็มากด buy นะคะ ก็จะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด บิทคอยน์นะคะ Puk Pik ก็กด confirm อ่า เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะในส่วนของอ่าวิธีการซื้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเลยนะคะ ในส่วนของอ่าการเทรดซื้อซื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการขายนะคะ เช่นกันเนาะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะขายเหรียญนะคะ เราก็ที่มาที่ Market นะคะ หรือว่าไปที่เหรียญที่เรามีเนาะ ก็คือตอนนี้ Puk Pik มีเหรียญเค้กอยู่ ตอนนี้นะคะ Puk Pik มีเหรียญเค้กอยู่ แล้ว Puk Pik อยากจะขายนะคะทำยังไงนะคะ เราก็กดปุ่ม sell สมมุติว่าตอนนี้ Puk Pik มี สองจุดสองห้า นะคะ Puk Pik อยากจะลองขายไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสามสอง ตรงนี้นะคะ Puk Pik ก็แค่กด sell ก็กด confirm ติ้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะในส่วนของเหรียญเค้กของ Puk Pik นะจาก สองจุด something นะคะ ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะ Puk Pik อยากจะซื้อต่อนะคะ Puk Pik ก็มาอีกนะคะ ก็ใช้วิธีการเริ่มเลยนะคะ ก็มาที่เค้กนะคะ แล้วก็กดเลือกคำสั่ง buy นะคะ แล้วก็เลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย Puk Pik ก็กด buy แล้วก็กด confirm อ่า แค่นี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการเนาะแสดงการซื้อขายใน Exchange Bitazza นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะย้ำเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะวิกฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆทำการสมัครเปิดบัญชี เค วาย ซี นะคะ รับฟรี สิบ Bitazza นะคะ ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์ในเรื่องของอาการทำ stake เหรียญนะคะ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน อ่าไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ไม่ใช่ สี่ สี่พัน เนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ใครที่สนใจนะคะในส่วนของโปรเจกต์ของ Bitazza นะคะ ก็อย่าลืมกดสมัครนะคะ แล้วก็ติดตามกิจกรรมดีๆของทาง Bitazza ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Puk Pik มารีวิวในส่วนของวิธีการซื้อขายเหรียญใน Bitazza สำหรับมือใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังอยากจะใช้งานในกระดานเทรดของ Bitazza นะคะสำหรับวันนี้รีวิวประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ